แต่ง Majesty แบบไม่มากไปไม่น้อยไปงบประมาณแสนปลายๆกำลังดีครับ Majesty สีขาวป้ายแดงออกศูนย์มานะครับคันนี้ลูกค้าเข้ามาจัดของแต่งแบบไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับกำลังดีในงบแสนปลายๆนะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะอันดับแรกนะครับด้านหน้านี่เป็นโครงหน้าเดิมๆนะครับจากศูนย์เลยแต่ว่าเรามีการเปลี่ยนนะครับโลโก้ตัวนี้จากของเดิมเป็นโลโก้แก้วนะครับนี่สวยงามมากๆนะฮะถัดมานะครับด้านข้างนะเรายังติดตั้งเป็นชุดกันศาสตร์ตรงรุ่น Toyota Majesty นะครับตัวนี้เป็นแท้ศูนย์นะฮะเป็นกันศาสตร์แบบแท้ศูนย์เลยนะครับอ่ะถัดมานะครับคันนี้ภายนอกก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมไปเยอะนะครับมีแค่โลโก้แก้วหน้าหลังกับกันศาสตร์นี่โลโก้แก้วด้านหลังนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับเป็นจัดเต็มภายในแทนนะฮะประตูท้ายไฟฟ้านะครับของที่ขาดไม่ได้สำหรับ Majesty นะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเกรดตัว สาม ปีนะครับรับประกัน สาม ปีนะครับเป็นตัวเกรดอย่างดีนะครับกับตัวโช้คไฟฟ้าแบบนี้นะครับของเรามีให้เลือก สอง แบบนะครับรับประกัน หนึ่ง ปีและ สาม ปีนะฮะเปิดมานะครับจะเห็นเลยว่าข้างในเนี่ยมีการเพิ่ม scuff plate นะครับนี่ไงเป็น scuff plate กันรอยชายฝาท้ายนะครับและนะฮะไฮไลท์ของคันนี้เลยคือนี่ครับลูกค้าทำการปูพื้นนะครับตัวนี้เป็นลายหินอ่อนแบบเงานะฮะโหสวยงามมากๆหรูหราสุดๆนะครับนอกจากนั้นยังมีการต่อรางนะครับเพื่อจะทำให้เบาะตัวนี้นะครับสามารถขยับเพิ่มได้จนชิดฝาท้ายกันเลยทีเดียวนะครับและด้านล่างนะครับลูกค้ายังทำการ damp เก็บเสียงทั้งคันนะนี่นี่ให้ดูให้ดูให้ดูตัวนี้นะครับเป็น damp เอส ที พี จากรัสเซียนะครับผมคันนี้ damp ทั้งคันนะครับ damp ทั้งคันเพิ่มความเงียบในห้องโดยสารอีกมากเลยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างอ่ะนะครับก่อนจะเปิดด้านในนี่ดูด้านข้างก่อนนะครับบันไดสไลด์ไฟฟ้านะครับตัวนี้โอ้โหเป็นไงเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นและลงรถนะครับสำหรับใครที่มีเด็กน้อยนะครับมีคนผู้สูงอายุนะฮะตัวนี้ยังช่วย save ได้อีกเยอะเลยนะครับผมอ่ะนี่นะครับอ่ะดูด้านในโอ้โหเป็นไงปูพื้นหล่อๆนะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยสินค้ามาใหม่นะครับแต่มาแรงมากๆสำหรับมือโหนขึ้นรถนะครับจากของเดิมเนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ยมันจะเป็นมือโหนเล็กๆเนาะอันนี้เราทำให้มันใหญ่นะเป็น feel เหมือน Alphard นะครับแล้วก็พร้อมกับมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับทำให้จับถนัดขึ้นแล้วก็ขึ้นรถได้ดีขึ้นนะครับ safety ได้เยอะเลยนะฮะอ่ะนี่ครับอันนี้คือภายในนะครับและยังมีการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับในส่วนที่เป็นชิ้นเงาแบบนี้นะครับทั้งคันนะคันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยภายในทั้งคันนะครับพร้อมกับฟิล์มใสกันรอยเบ้ามือด้านนอกนะครับพร้อมกับลดเสียงด้วย Silent Seal นะครับ Silent Seal ช่วยลดเสียงยางขอบประตูนะครับสำหรับใครที่เป็นปัญหาเสียงลมเข้านะครับมีกลิ่นเข้าตามขอบประตูตัวนี้ช่วยได้เลยครับอ่ะนี่นะครับประมาณนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจแต่ง Majesty นะครับสามารถสอบถามของแต่งที่ autolifttech ได้เลยนะครับเรามีของแต่ง Majesty เยอะมากๆนะครับมากกว่า เจ็ดสิบ รายการกันเลยทีเดียวนะครับผมและก็ยังสามารถบอกงบประมาณของเราได้นะครับว่าอยากจะแต่งงบประมาณเท่าไหร่นะครับติดต่อสอบถามที่ autolifttech ได้เลยครับ